คำถามจากคุณกรภพนะครับ ถามว่าที่เขาว่าพรรคนี้รวมกับพรรคไหนก็ได้ ขอแค่ให้ได้เป็นรัฐบาลนั้นจริงหรือไม่ จุดยืนของคุณคือประชาธิปไตยใช่หรือไม่ คุณสุวัจน์ครับ
ครับก็อย่างที่ได้ตอบคำถามไปแล้วนะครับว่าพรรคเรานั้นนะครับก็คือเป็นพรรคการเมืองขนาดกลาง
เรียนเชิญครับ
แล้วเราก็ได้เห็นนะครับประสบการณ์จากความขัดแย้งของการเมืองในอดีตนะครับที่ทำให้เศรษฐกิจของประเทศชาตินั้นได้ติดลม พี่น้องประชาชนที่เราไปพบก็จะบอกกับเราว่าช่วยแก้เรื่องเศรษฐกิจกับช่วยแก้ไขปัญหาเรื่องความขัดแย้ง ฉะนั้นพรรคชาติพัฒนาถึงชูบทบาทในเรื่องของความเป็นพรรคขนาดกลาง เป็นพรรคที่เดินสายกลาง แล้วการที่เราใช้คำว่า ชาติพัฒนา no problem นั้นนะครับก็เป็น คำพูดที่มาจากท่านอดีตนายกรัฐมนตรีที่เป็นหัวหน้าพรรคชาติพัฒนา ถ้าทุกท่านคงจำได้นะครับตอนที่ท่านพลเอกชาติชายเป็นนายกเนี่ยตอนนั้นก็ใช้นโยบายในเรื่องของการสร้างความปรองดอง แปรสนามรบเป็นสนามการค้าไปพูดคุยกับกลุ่มประเทศในอินโดจีน แล้วก็ปรับประเทศไทยนะครับในเรื่องของโครงการพัฒนาชายฝั่งทะเลภาคตะวันออก เอาอีสานเป็นประตูส่งออกไปสินค้า เอาอุตสาหกรรมเข้ามา ฉะนั้นในช่วงนั้นเนี่ยเศรษฐกิจดีมาก แล้วคำพูดที่ติดปากผู้นำประเทศอยู่ประจำนะครับเวลาให้สัมภาษณ์ก็คือว่า no problem ไม่มีปัญหา หมายความว่าปัญหามีแต่เป็นเรื่องที่นายกรัฐมนตรีในฐานะผู้นำประเทศออกมาบอกกับพี่น้องประชาชนว่าไม่มีปัญหาทุกอย่างแก้ไขได้ และสิ่งหนึ่งที่ท่านชาติชายได้ดำเนินมาตลอดก็คือ ท่านจะพูดอยู่สองประโยคเรื่องการเมืองก็คือว่าการเมืองจบเป็นยกยกกับ เสียงข้างมากนะครับแค่หนึ่งเสียงก็เพียงพอในระบอบประชาธิปไตย นั่นคือการบ่งบอกว่าในการทำงานทางการเมืองนั้นนะครับ ไม่จำเป็นต้องมีเสียงข้างมาก ท่านบอกว่ามีเสียงข้างมาก เยอะไปบางทีเราก็ไม่ได้ฟังเสียงข้างน้อย บางทีก็ก่อให้เกิดการใช้เสียงข้างมาก ไปในทิศทางที่พี่น้องประชาชนไม่อยากจะเห็น การชนะมากเกินไปบางทีก็ก่อให้เกิดความเจ็บใจมิตรภาพไม่เหลืออยู่ หรือประโยคที่บอกว่า การเมืองจบเป็นยกๆก็หมายความว่าความขัดแย้งต่างๆ เมื่อมีการเลือกตั้งในช่วงเลือกตั้งเนี่ยบางทีเราอาจจะมีประเด็นอะไรที่เราต่อสู้กันหนัก แต่ว่าก่อนเลือกตั้ง เป็นเรื่องการเมือง หลังเลือกตั้งเป็นเรื่องบ้านเมือง ฉะนั้นพรรคชาติพัฒนาเนี่ยมองปัญหาของประเทศว่าส่วนหนึ่งของความขัดแย้งที่มา ขัดจังหวะเศรษฐกิจ ซึ่งเศรษฐกิจของประเทศนั้นของเรานะครับ ผมเชื่อมั่นว่าถ้าการเมืองนิ่งหลังเลือกตั้งนะครับ ได้รัฐบาลที่ชอบธรรมได้รัฐบาลที่พี่น้องประชาชนให้การยอมรับ และก็สามารถประนีประนอมไม่ให้บ้านเมืองมีความขัดแย้งเนี่ย ไม่มีประเทศไหนในภูมิภาคนี้ที่จะสู้ประเทศไทย ฉะนั้นพรรคชาติพัฒนาก็ยืนอยู่ในจุดที่ว่าเราไม่ต้องการที่จะสร้างเงื่อนไขทางการเมืองอะไรมากๆ ที่ทำให้การเมืองเนี่ยนำไปสู่การเดดล็อกอีก ฉะนั้นเราถึงบอกว่าเราขออยู่ตรงกลางฟังเสียงประชาชน แล้วก็ตัดสินใจอยู่บนพื้นฐานในสิ่งที่พี่น้องประชาชนต้องการ ก็คือเรื่องแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจและลดความขัดแย้ง นี่คือจุดยืนของพรรคชาติพัฒนาครับ
ขอบพระคุณสำหรับคำตอบครับ